ยอดนี่ครับ
เอาเมื่อจังได๋เนาะจังสิบ่ฮัก
ยอดใหญ่แฮงนะครับ
งามแฮงใหญ่แฮง ไอ้วิน อุ้ย
กบ
โอ้ อุ้ยกุ้งกะคักขนาดเลย
เฒ่า
อีพ่ออีแม่กบนะ
ดำปืดเลยกบ
อู้ คุณน่ะ
นมเบิงที่ละหนึ่ง
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพอกับน้องหนึ่งกับไอ้วินนะจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านนะครับสวัสดีFCทุกท่านนะครับผมวันนี้มาพอกันในตอนเช้าๆ กับบานวิ่งกับน้องเนียงวันที่เท่าไหร่น้องเนียงมื้อนี้
วันนี้ก็ตรงกับวันพุธนะจ้าตรงกับวันที่13จ้าเดือนมีนาคมพ.ศ. 2567จ้า
วันนี้เฮามายามตุ่มมุงที่ใส่ข้างคืนไว้เนาะน้องเนียงเนาะ
จ้า
ไม้เมื่อวานนี่แหละครับลำลมหน่อยในเขตบ้านน้องเมฆตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ใส่ไว้ตั้งแต่ยามแล้วบ่ายโมงกว่าแล้วน้องหนึ่งว่านเนาะ
จ้า
ไปลุ้นกันเบิ่งสิมีหยังแหน่นะครับมื้อนี้สิได้หยังแหน่ครับ
ไปจ้า
บรรยากาศเช้าๆมื้อนี้ 7:02 นนะครับ ยังละน้องหนึ่ง
น้ำงามแห่งพี่
ผักน้ำบ่ ขามาจึงมาเก็บเอาหยอดอ่อน นี่เนี่ยอยู่นะครับผม พุ่นนะ มาเบิ่งน้องหนึ่งเริ่มต้น เป็นจังได ลังแหลกแหกมาน
โอ้ ปลาอีหยังอันนี้มันปลากังบ่
ปะกัง
ปลากังสองตัว
ประเดิมลังแหลกด้วย
ปลากังหน่อยวินนะ
ถุงมาใส่แยงเข้าบ่ตรงนี้
แม่นจ้ะใส่ตุ่มเขาเนาะ
หลังที่สองบ่น้องหนึ่ง
จ้ะ
ยังบ่ครับ ลุ้น
กุ้งบ่อยวินกุ้งกับปลาคอกัง
กระปูเนาะ
จ้ะ ค่ะลูกตุ่ม เก็บเหล็กผสมหน่อยไปเรื่อยๆบ่มื้อนี้วิน โตกุ้งเพิ่นอุ้ยอุ้ยอุ้ย
หนีบมือผมได้หนึ่ง
สู้ สู้ขนาด
กุ้งกามนะครับ
เนียนจ้ะ
รังนี่เป็นจังได๋หนึ่ง
หลังนี้มีหลายแนวไอ้วิน
กุ้งปูปลา
จ้ะ เป็นจังได๋เนาะยามมื้อคืนไอ้วินเลย
ไปเรื่อยๆแล้วนะครับ
จ้ะ
ย่างยามขึ้นไปน้ำทรายน้ำนี่แล้วนะครับ
ยามเหนื่อยๆเนาะไอ้วินเนาะ
ลังอยู่นึง
เอ้าไอ้วินเป็นอีหยังล่ะตกใจเบิด อุ้ยสมพ่อเพิ่นงาบเบิ่งแน่
กุ้งปลาซิวเนาะ
จ้า
ยังเนี่ยเห็นกลติ๊กอยู่ครับ 3-4 หลังนะน้องนึง
แม่นจ้ะ
ยังตับเต่าก็มีครับ หลังเถิงกันขึ้นมานี่เป็นจังได๋นึง
กุ้งบ่ไอ้วินน่ะ เต้นลงแดงลงแดงอยู่กับแมงตับเต่า
กุ้งเนาะ ใส่เลยเตรียมกันไป
จ้ะ
อีกหลังหนึ่งครับ
กุ้งกับแมงตับเต่า
ใส่ละตัว
ดี ถือเนี่ยแต่แมงตับเต่าแท้เนาะมื้อนี้เนาะ
มีแมงดาว่าปนใส่กันนั่นหนึ่ง
แม่นจ้ะ
มาตำแจ่วครับ ลังนี้เป็นได้หนึ่ง มาใส่เสื้อจะกี่ถือขนาดได้ครับลังนี้
แม่นจ้ะ แต่ว่าจักเดือนจักสิเป็นจังได บ่ปานใดไอ้วินน่ะ
ใส่เลยลังนี้
จ้ะ
อย่างนี้เลย
เต้นอยู่ไอ้วินเป็น
กุ้งบ่
แม่นจะเป็นกุ้ง
ยุบหนึ่ง
ยุบหนึ่ง
มาเบิ่งหลังพี่บัน
เป็นไงเนาะหลังนี้เนาะ กบตายก่อน ไอ้วิน อุ้ย
กบ
กบอุ้ยทั้งกบทั้งปูเอ้า
กบเฒ่า
อุ้ยกุ้งกะคักขนาดเลยพุ่นน่ะ
นะ นะครับ
โอ้ยก็จังบ่ได้ใส่จุ่มเนาะ
กบขึ้นนอกเนาะ
กบขึ้นนอกเนาะ
ปีนทองละงางเลยครับ
อุ้ยกุ้งกะหลายขนาดจะลังนี่พุ่นน่ะ งามแฮะ กบมันคือใหญ่เบิ่งน้องนึงสิจับออกมาเบิ่งไอ้วิน คือใหญ่แฮงแท้ โอ้ย อีพ่ออีแม่กบ ใหญ่แห้งพุ่นน่ะ
นะครับ ดำปืดเลยกบ กบป่า <laughs> มันเป็นกบนาครับ
กบโดมไอ้วินกบโดม
นี่นะครับ
เนี่ยเบิ่งกุ้งพุ่นน่ะกุ้งก็หลายเติบ
นะครับกลุ่ม
พุ่น
นี่ครับเปิดออก
นี่ไอ้วิน
เอาใจเลยนิดนึง
เดี๋ยวมึงเอาไก่ออกก่อนเด้อ มันกบใหญ่ไปต้มป่นละจ้าน โอ้หลังนี่คืออีกแล้วล่ะไอ้วิน มันถึงกบมันถึงกุ้งหลังนี่
นะครับ
พูน
แมงตับเต่าก็มี
จ้ะ
เรือแมงดาเรือบาน
<laughs>
เบิ่งนี้ครับ
ไปจ้ะ
เบิ่งหลังนี้ จึงใด
อู้ คุณน่ะ
กุ้งนะครับ
เอ้ย
งามเลย ไปขึ้นไปไว้ถึงตัว
งามแห่งดูกุ้งเอ้ย เอาหยิบก็บ่ได้กัน พูดน่ะ เป็นตัวอยู่จ้ะ เต้นดีแท้ ตัวเพิ่นน่ะ พุ่นน่ะ
หลังนี้เป็นได้หนึ่ง
ลองที่สิ เขาโผล่อันนี้มาให้ ยังไรวิน แม่งตับเต่ากับปากเกือกี้เดือด
ได้เลยหลังนี้ก็ได้
จ้า
หลังนี้เป็นจังใด
ตรงนึงเนี่ยเห็นแมงดาไอ้วิน
แม่นอยู่ตรงนึง
นี่โค้งไก่นี่ นั่นแม่นี่หลีพี่
ใช่เลย
เด็ดตายอยู่นี่
นานมีหัดแมงดาแมงตับ่เต่าครับรังนี้
นั น ป่นพอดีทีละนี่
นะครับ มาพี่น้องนึง
จ้าเดี๋ยวนี้เอาไก่ออกด้วยค่ะเดี๋ยว
ไก่ใส่ถุงไปต้มให้ลูกน้องคือเก่านะครับ
ไตเลย น่า โอ้ยวิน ตัวใหญ่เด้เนาะ
นี่ นมเบิงที่ละหนึ่งหนึ่ง ระวังอันนี้ก็ดังนะ
หยุมปั๊บคนนี้หัว <laughs> มีแห้งเลยนี่
นาน ไอ้เนี่ยปนเลยครับ
ปุ่นสิกบกันเลยตัวนี้วิน
แมน
เดี๋ยวสิเตาลงไปอีก
กบรุ่นนี้ย่ำทันแล้วเนาะ
กบใหญ่เนาะ
ต้มเปื่อยๆแล้วก็ซับบุกม่วงครับ หั่นตะไคร้ลง
เฮ้ย
ใส่หอมใส่พริกเผาลงไป ข้าวเหนียวก็ได้ข้าวสวยก็ดีกับแกมก็ได้นะน้องหนึ่ง ยำกบ มาพี่บ้านน้องหนึ่ง ใส่ไก่กันมากจริงแล้วครับ
คิดกันเลยมื้อนี้ หลังนี้มีหยังหลังนี้ อ้าวหลังนี้ มีปลาอีวินังบ่มีกุ้งเนาะหลังนี้เนาะ แมงตับเต่าอีกแล้ว
ตื่มกันไปน้องหนึ่ง
จ้ะ
ใส่เลย
จ้ะ
มาเบิ่งรังนี่บาน จุ่มเลยครับแถวนี้
ปลากดไอวิน
ได้แล้วหนึ่ง
นี่ดิ
กดหน่อยกับปลาซิว
คุณ แม่นจ้ะ
ใส่เบิ่ง
จ้ะ
กดหน่อย
กดหน่อย
ปลาก็ไปอู้ไปยังกระไดขึ้นเมื่อวานนี้เนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ แมงตับเต่านี่เขาส่วนมากเป็นแต่ตัวมันเอิ่นตัวแม่เนาะ
ขางลายวะ
แม่น
ตัวปรากฏครับ
เดี๋ยวมันเอาเพิ่นออกกันเด้อ
วิธีปลดนะครับ มาเบิ่งหลังนี่เบิ่งเลขอีกสี่หลังนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
บ่ค่อยถือนะครับ แต่ว่ากันถือก็ มีแน่อยู่
ปลาหยังบัดนี้วินปลาคอกั่งบัดนี้
ปลากังแมงตับเต่าก็มีเยอะ
แม่นจ้ะ
ปลาขาวมีอยู่หนึ่งหรือปลากระเดิด
ปลากระเดือดได้วินตัว
ปลากระเดิดก็ดีเนาะ
จ้ะ ไปที่เดือดดี
อีกหลังหนึ่งครับ ก็มีอีกสิมแท่นอนหนึ่ง <laughs> เย็นเทกอีกอยู่วันนี้หลังนี้
เย็นอีหลีไอ้วิน มีแม่ขี้เต่าตัวหนึ่ง
นี่ <laughs> หลังรองสุดท้ายวันหนึ่ง
นะ ปลาขาว
ปลาข้าวตัวเดียว
ปลาขาวกับกุ้ง
เบื้องหลังสุดท้ายหนึ่งเป็นยังไง
เงียบเหงาบ่น้อหูขาดอีหยังล่ะคือแห้งแห้ง กุ้งไอ้วินของบ่หลายปานใดนะ พอได้ปนอยู่หลังนี้
ได้ปูได้ปลาได้กบแมงดาแมงตับเต่าแล้วก็
เอาผักหน่อยวินเนาะ
ผักน้ำนะครับ
อาหารจ้ะ
เก็บผักน้ำไปลวก กินกับ แมงกับปูปลา กุ้งปูปลากบ หยอดงามอยู่เลยเนาะ
จะทำงานอยู่ เดี๋ยววินนี่อีกตัว
ย่างไปทางปุ่นนี้ครับ ท้องห้องแล้วเด้อน้องหนึ่งหิวเขาแล้ว
นี่คือทางเมื่อ เย็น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 
<laughs>
ทางเมื่อก็งามอยู่เด้เนาะ
แม่นถ้าแวะเก็บอีกเยอะ
หลายเติบอยู่ตัวนี่ มันเป็นกำพุ่นนั่นนี่ โอ้ยพุ่นน่ะ มองเดียว
หนวดอ่อนๆครับ ทางพุ่นมีอีกบ่หนึ่ง
มันบ่มีเลย
ไปเบิ่งเก็บไว้ทางลุมพุ่นบัด มองแหงก็แหงแนวนี้เลยเด้อครับ มองแหงแนวนี้น้ำฟังก็สิมีผักเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
แต่ว่ากุ้งปูปลานั่นก็มีแน่หักเริ่มอึดแล้วเนาะ
แม่นน้ำก็บ่ไหลแล้วเนาะไอ้วินเนาะ
แม่นพอพี่น้องเพิ่นก็มาหาหลายนะครับเป็นแหล่งยอดนิยม เบิ่งผักอีกนะครับ อีกบ่หนึ่ง
ดีค่ะ ขาวๆงาม
นี่หนึ่งยีลุม
โอ้หยอดไปสิฮะ ดูดิวิ่งขาวๆ
เก็บระวังเนี่ยนะครับเพราะว่าสมชื่อเพิ่นเนาะน้องหนึงเนาะ
ผักน้ำย่อมมีหนาม
<laughs> เก็บผักมาแล้วก็ลังสุดท้ายใส่ จังไปเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะน้องหนึง
แม่นจ้า
เดี๋ยวสิพาไปเก็บผักน้ำต่ออีกด้วยครับอยู่ลุมมันครับ นะครับยอดอ่อนเพิ่น
อุ้ย โอ้ยงามแฮง
ทางคนอีกวันหนึง
นี่เด้ หัวเพลงเนาะ เอาอ่อนๆทั้งในเพิ่นก็นี่ โอ้ยเห็นไหม
ดอกเพิ่นนี่ก็ ลวกกินได้มันวันนึง
แม่นจ้ะอ่อนๆแนวนี้กินได้จ้ะ
หยอดนี่ครับ เนี่ยอาจจะปลายวันนึง
โอ้เอาแต่ตัวอ่อนแล้วเนาะไอ้วิน
ใช่อีกอยู่นี่ ครับน้ำฟังแนวนี้แล้วนั่นนึงเนาะ
แม่นจ้ะ ฟังหวยฟังโดมหน่อยวินเนาะ
นะครับน้ำซองฟัง จะนี่ฟังหวยนะครับบ่แม่นฟังโดมนะครับหวยแยก ปากลงมาโดม ทางพีบนนึง ทางนี้น้ำแห้งเบิดแล้วครับ เป็นดงอยู่ครับ
นี่อ่อนเลย โอ้ยหนาม คือตะอ่อนสอนโอ้ยคือฮัก คุณน่ะ กำลังสิพื้
งามบ่น้องหนึ่ง
โอ้ย งามแฮะ นั่นน่ะ
นะครับน้ำธรรมชาติน้ำหยังเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
ไป ต้มแล้วก็คั่นส้มก็ได้เด้น้องหนึ่งเนาะ
แม่น
หรือเพิ่นต้มอยู่หรือเพิ่นคั่นสดเลย
มันก็บ่เคยขันจักจะไปหอนมีแต่ลวกกินเลย
ต้มหรือว่านึ่งซะกันนะครับก็ไปเฮ็ดแหนมตำกระเทียมตำอันนี้ใส่
เพิ่นว่าเนาะ
แม่นเป็นแหนมผักหนามครับ
หมกก็ได้ไอ้วิน
น้องหนึ่งว่าพอปลาแล้วครับ
โอ้ยงามแฮะ
ปลาผักหนาม
ปาดหยอดเพิ่น แต่อ่อนสอน โอ้ยตัวนี้
สังเกตเบิ่งยอดอ่อนเพิ่นสิออกขาวๆน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ยอดแก่มันก็สิ ต้นแก่มันสิเขียวเข้มนะครับ แล้วอีกเนี่ยแล้วน้องหนึ่ง
ใส่ไปได้ไอ้วินบาด
ไปเบิ่งทางคุณนะครับ
แฮ่ โอ้พี่โท กำลังอ่อนๆ โอ้ เรียบร้อยฮักเลย โอ้ยเดี๋ยวจะเอาออกให้เบิ่งเด้อไอ้วินเอ้ย เห็นนะ แต่ละยอดหม่องนี้ กำบักแม่เลย
ครับย่างมาเรื่อยๆก็สิเป็นดอนเป็น หม่องอยู่นะครับพี่น้องหนึ่งอยู่พี่ก็มีเด้
เดี๋ยวไอ้วิน ตัวนี้ต้น
ใช่แล้ว
ทีละนี่ไหนทีละ
ยอดขาวชมพูนี่นะครับ พุ่นนะ
โอ้ยอยู่ไหนกันจ้ะโอ้ย โอ้ยหอดเลย โอ้เหงา โอ้ย โอ้ยค่อยๆค่อยๆ
อยู่ในเงาหัวลิงเลยนะครับ กับหน่วยเพิ่นหมากหัวลิง
กินได้เลยนี่เนาะไอ้วินเนาะ
โอ้ยไปตำสมเรือไปคลุกกินกับ พริกเกลือนี่โอ้สุดยอดเลยครับนี่นะครับ ลักษณะหน่วยเพิ่นครับ หัวลิง หนอกนี่เป็นจังไดไป
เป็นหยอดสวยคือกัน
ตัวนี้ใบวีแล้วปะ
โอ้ย เมื่อจังได๋น้อจังสิบ่ฮัก
<laughs> ท่อนนักที่หนึ่งหนึ่ง
ไอ้วินนี่เพิ่นยาวคนน้องนึงอ่อนชอด <laughs> นะ
ใช่แล้วหนึ่งหนึ่ง เดี๋ยวไล่เติบเต็มตาแล้วบ่ ไปสิพาไป เบิ่งอยู่รถเฮาพุ่นบาน บ่แม่น หมูหมาเอาไก่กับมันปูปลาไปเบิดแล้วบ่ จอดไว้นะครับยางน้ำลำห้วยขึ้นมานี่นะครับผมห้วยแยกจากโดม ยางอยู่อีกเบิดมือก็บ่สุดเลยครับลำห้วยนี้หอดภูเขาหอดภูหินด่างแล้วน้องนึงเนาะ ไปครับไปเบิ่งผลงานโดยรวมอยู่รถกันเลยนะครับ ยางมาจนหอดหม่องจอดรถแล้วนะครับ ไปเบิ่งผลงานโดยรวมกันเลยนะครับมื้อนี้ ได้หยังมันหยังแหน่นะครับ มีหยังแหน่น้องนึง เบิ่งกันดับแรกเข้าก่อนนะครับ สิ่งที่ใส่ข้ามคืนนะครับ
เป็นกบเป็นปลาแมงดาแมงตับเต่าเนาะไอ้วินเนาะ
แม่น ครับ ปลากุ้ง
จ้า
ครับอย่างที่สองเฮายามปลาแล้วก็ไปเก็บเอาผักน้ำนะครับ
จ้ะ
ยอดบวบนะครับนะ
เดี๋ยวดูบัวงามเอาสอนให้ไอ้วินย้อนนี่ละ
ทายเนี่ยบริทายเนี่ยก็มีนะครับ
นำเสนอแห่งใจย้อนเนี่ย
ยอดใหญ่แห้งนะครับ
งามแห่งใหญ่แห่ง
ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินแน่นอนนึงเนาะ
แม่นจ้ะก็ยัง
หมานแนวอยู่แนวกินหลายอย่างนะครับเทิงผักหญ้าปูปลา
แซ่บเนาะ จ้า
กุ้งหอย หอยบ่มีเนาะมื้อนี้
<laughs> นั่นจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องนึงกับไอ้วินก็พาพี่น้องมายามปลาข้างคืนเนาะจ้ะก็ถือว่ามันอยู่จ้ะพี่น้องได้แมงดาได้กบได้กุ้งได้ปลาเนาะจ้ะเนาะแล้วก็พาพี่น้องไปเก็บผักน้ำจ้ะได้บักหลายเลยจ้ะผักน้ำมีแต่หยองงามๆเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับไอ้วินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องนึงกับไอ้วินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดแต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้าพ้อกันคลิปหน้าด้วยจ้า
เอาละนะครับพ่อแม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสำหรับการมาเก็บผักยามปลาที่ดักไว้แต่เมื่อวานนะครับผม กะมานนะครับพอได้อยู่ได้กินมื้อนี้หลายสิ่งหลายอย่างหลายแนวคือบอกไปว่างั้นกับน้องหนึ่งแล้วนะครับผม ก่อนจากกันมื้อนี้นะครับผมขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อแม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา FC ทุกท่านนะครับผม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกการกดติดตามนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์ติชมกันมาในรายการนะครับผมผิดพลาดประการใดตอบสาวบ่ทันใจก็ขออภัยพ่อแม่พี่น้องไว้นำนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ขาดบ่ได้เป็นประจำนะครับขออำนวยไว้ใช้ให้พ่อแม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ผู้ขาทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยร้ายใดๆมากำกายสุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งยวดขึ้นไปนะครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพ้อกันมื้อใหม่ครับ